สวัสดีครับ คุณยายครับ
จ้
สวัสดี
สวัสดี
าสวัสดี
ครับ
ครับ
จ้าที่ทุกคน
ได้ยินว่าคุณยายก็ฝันดีว่าซั่นบ่ครับ
จ้าคุณได้ฝันว่าไปปราสาทเก้าต้นไม้เราเห็นตัวเลขหนึ่งสามข้างบนเป็นสามห้า
ข้างบนเป็นสามห้า
จ้าเป็นโตเลยแหมที่ต้นไม้ต้นเดียวกันนั่นที่เขียนไว้นี่สิหนึ่งสามแล้วก็สามห้า
บัดในความเป็นจริงต้นไม้ต้นนั้นคุณยายเคยไปบ่ครับ เคยเห็นบ่ครับ
บ่แล้วมันเป็นปราสาทเก่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดอันเมมแสหันละมองหัน
ครับผม
ของปราสาทน่ะยายลงไปแล้วอู้ยต้นไม้สังหลังอยู่ยายก็เลยไปเห็นต้นนั่นเรามีเลขจังวะเลยลงไปหันก็ไปลงไปหางมหอยน้ำทรงน้ำตาตามความฝันนั่นล่ะ
ครับ ในความฝันมันเอาไป
จ้า ไปเก็บบักหอยเสรีเต็มทงเต็มให้เต็มหน้าอยู่หอยก็เป็นหาดิเนาะ
หอยก็เป็นหาแล้ว
ดาว
ยายฝันโดนไปครับนี่
โอ้ยก็ฝันว่าไว้นี่ล่ะก่อนวันพระนี่ล่ะ
วันวันพระ
จ้าคือแม่น
ยายท่านได้เสี่ยงไปครับเลขชุดนี้ท่านได้เสี่ยงเบิ่งไปครับ
น้อง บ่ได้เสียงแม่นมือเดียวกันแม่นฝันมือเดียวกับลูกลูกก็เลยไปไหว้พญานาคมันบ่ยามมื้อเช้า
ครับ
ยามมื้อแลงแม่ก็เลยผู้ใหญ่แต่งขันไปไหว้ปู่หลักบ้านก็เลยฝันมือเดียวกันโอ้วันพระฝันมือวันพระ
ฝันคืนวันพระแม่นบ่ยาย
จ้าฝันมือเดียวกันเลยที่เห็นเลขนี่มือเดียวกันกับลูกเห็นหนึ่งเขาก็ฝันเห็นนี่ล่ะเห็นชัดๆผู้เดียวฝันว่าหัดกับฝันเห็นหนึ่งเรื่องจำบ่ได้
งวดบางหนึ่งจำบ่ได้แม่นบ่ยายแต่ว่างวดนี้เฮ็ดจำได้คักแม่นบ่ครับ
ทั้งหนึ่งหยังว่าสั่นจ้า วันนี้เห็นคักหลายจำได้คักฝันว่าได้ศูนย์นี่เรียกก็มาแก่อยู่นี่ศูนย์อันช่างแยกกว้างว่าเจ้าคือว่าซื้อศูนย์เก้าเจ้าเป็นเท่าว่าสั่น
ครับ
จักแล้วไปซื้อแต่ศูนย์ห้ากับอันนั้นแล้วสั่นว่า
อันนั้นงวดที่ผ่านมาแม่นบ่ยาย
เออ มักหลายศูนย์หลายมันบ่หรอก
ครับ
อืม
อันเดี๋ยว
แล้วแต่ก็ละ
งวดก่อนยายกับฝันคือการฝันเจ้าวัดแหม่เจ้าว่า
จ้า
ไปกับลูกชายหลับจากหันวัดหลังเก่านั่นยายเลยถามยายแอ๋วเลยว่าเลขบ้านโอ้เลขวัดนั่นเก้าสองสองเก้าก็น้องเก้าสองไปซื้อเก้าสองบัดนี้บ่ได้อันยายแอ๋วเลยว่าจะไปซื้อหกสองสองหกไว้เด้อมันเลขตัวเดียวกันกับเก้าก็ได้ถืออยู่ว่าถือหลายถือเยี่ยมงวดมานี่ละสองงวดนี่ละ
โอ้ยายถูกมาแล้วสองงวดติดแล้วตัวนี่
เออฝันคิวเมีย
งวดบางหนึ่ง
ฝันได้สองเก้า
บ่งวดที่ผ่านมาเนี่ยแหม
งวดฝันมานี่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดบ่ได้ฝันดอกซื้อน้ำลูกตัวนี้
ซื้อน้ำลูกก็เลย
อืม
จ้า
ได้สองงวดติดแล้ว
จ้างวดที่สามนี่เสียเลขสามตัวเด้อ
อืมเอาโลด
งวดนี้บ่งวดที่สามเจ๊
ตัวใดล่ะยาย
เอ้ยยาย
เลขสามตัวได้ไปยาย
บอกเพิ่นทะเบีย
จักแล้วกันสิบ่จับแต่กันนี่บ่สามห้าหนึ่งสามห้าไปสั่นตัว
หนึ่งสามห้า
เออหนึ่งสามห้า
หนึ่งสามห้าแม่ยายหยังก่อนคือซื้อแม่ยายหยังก่อน
แม่ยายนาง
แม่ยายนางอืม
คมเขียวไขสีออกตลอดเลยละ
เออแม่นางเขียนไว้นะแม่นาง
ผู้ใดเบิ่งคมเขียวเสียงยายเราเด้ออยู่ประเทศนอกก็ได้
สุดท้าย
ตัวใดกับคุณแม่
หนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสามรถ
หนึ่งห้าสาม
เออเอฟซีอยู่หยังก็แต่ว่าเมื่อนั้นเรามาหาเจ้าบอกเอามาจากเยอรมันเมื่อมาบุญบัญญังนั่น
บ่
เพิ่นนั่งกลับดอกอยู่ดอนนี่ละ
หนึ่งห้าหนึ่งสาม
เออพ่อได้ฟังเด้อไปยึดซื้อหลายเอฟซีอยู่อันประเทศนอกก็ได้
เออเออไปเห็นมันแห้งยังมันเออ อย่าหยอกมัน
ขอโทษเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เสียงหมาก็มีเสียงหมามันกัดกันครับเด็กน้อย
อืม <laughs>
เอามาใส่แม่
ยายมักตัวใดหลายกว่าหมู่ครับ
บาปเด้
ก็ให้ว่ามักหลายก็บ่มักดอก
แต่ว่าหันฝันได้
หนึ่งห้าหนึ่งสามห้าสาม
ฝันได้อยู่
ตัวฝันได้อีหลีคือตัวใดก็ที่เห็นอยู่ต้นไม้คุณยาย
สามห้าแหม
สามห้า
สามห้า
จ้า
อันหนึ่งสามได้อยู่ไสหันยาย
เอาก็ได้ต้นเดียวกันหนึ่งสามนั่น
หนึ่งสามก็อยู่ต้นเดียวกัน
จ้าข้างบนมันเป็นสามห้าข้างล่างเป็นหนึ่งสาม
ครับ
อยู่ต้นไม้ต้นเดียวกันน่ะ
ต้นเดียวกันเลย
ในฝันนั่นน่ะ
จ้า
แสดงว่าได้ทั้งบนทั้งล่างตัวยาย
ไปทั้งบนทั้งหลัง
ให้ให้ให้ยายบ้าง
<laughs> ซื้อบนซื้อล่าง
เสกบ่คุณยายเบิ่งดู
อืมนี่ละหนึ่งสาม
เดี๋ยวรอครับ
ก็เอาข่อยไปออก
สาม จากเราเห็นที่ต้นไม้นี่หนึ่งสามนี่กับสาม
โอ้ได้เลขตัวเดียว
เห็นคือกันเนี่ยติ
ห้า แม่ตัว
นี่คือคนละบริษัท
เห็นเจเดียวกันเลย
มีตัวเน้นบ่คุณยาย
บ่บ่มีตัวนี้ เดี๋ยวอยากได้ตัวนี้เดี๋ยวไปหาปูหาข้ามอีกกันไปถวาย
เอาอันโซ่ให้พี่น้องเบิ่งแหน่คุณยาย
โช่ยไปนะ
เอาใส่หน้าเอิกยาย
โช่ดีๆเนี่ย
จ้านี่ละ
เออละ
ที่ฝันเห็นเด้อนี่เด้อนี่
เออเส้นหน้าก็สวยดียาย
นี่เด้อ เอฟ ซี ประเทศนอกก็ได้นี่เด้อฝันเห็นเด้ออยู่ต้นไม้
เออบอกเพิ่น
จ้า
สามห้าอยู่บนที่บ่ยาย
เออ
โอ้ย
อันหนึ่งสามนี่อยู่ข้างล่างแล้วก็สามห้าอยู่ข้างบน
หนึ่งสาม
จับจับกันเอาหนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสามนะครับท่านผู้ชมเอา
หนึ่งสามห้า จ้า
อาจ
แม่ยาย
หนึ่ง
จะบ่เห็น
นางเนาะครับแม่ยายนาง
ไปมัวยาย
จ้า
หน้าหนึ่งไปไม่รู้
แคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
สะท้อน สะท้อนแสงนะครับฟังคุณยายเว้านะครับ
เอามันมาหนึ่งยาย
อ่า
ยายนี่ฝันฝันแม่นตลอดเด้เนาะคุณยายเนาะ
อืม
ฝันแม่นมาเลี้ยงกันเลี้ยงกันยังเอาว่าเปลี่ยนโอ้
ได้อยู่เอาหน่อย
ยฝัน แม่นไร
ฝันแม่นหลายถึงแม่นมาได้จักปีแล้วครับคุณยาย
จัง เอาบ่ถือจักเทียฮะ
ฝันแม่นมาได้จักปีแล้วที่ฝันแม่นมา
อันว่าเพื่อนปีนี่ละฝันแม่นมาเลี้ยงวัดนี่ละ
ปีนี้เรียนงวดเลย
จ้า
แต่ว่ายายก็บ่ได้ออก
เลี้ยงวัด
YouTube เนาะ
จ้า
คันได้ออกคลิปนี่มันดังระเบิดแล้วมันบ่ยาย
แม่น
นี่มันออกเที่ยมันนอกหลาย
แล้วบ่ใครไปหายายไหม
บาดนี้ล่ะยาย
คนเที่ยวไปหา
ตอนนี้
บ้านนี้ล่ะสิ
แต่สายยันวันโล่ง
บ้านนี้ล่ะสิไปหาบ้าน
อ่า
มามาหม่องนี้รถมาหาเกียววอนี่รถนะครับ
จ้า
บอกรอเบิ่งอยู่ไปบ้านยายก็บ่ไปจักเที่ย
บ่รู้จักนะครับ
เออ
ก็บอกว่าอยู่หมอแปง
มามานี่มันง่ายว่าซั่นดอก
หมอแปงมันจำ
ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าอยู่ดีมีแรงเข้างวดนี้
จ้า
สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปพุ่นล่ะไปบ้านยาย
ที่พาไปงวดนี้ระยะพาไปดอก
จ้าไปบ้านยายเลย
ให้มันให้เลขยายกับเลขน้องอนงมาเด้องวดนี้เลขเจ้วอนี่ล่ะ
เอาเจว่าจะไปจักเที่ยไปเดี๋ยวนี้บ้านยายนี่
ยาย
เฮ้ยไปร้อยเที่ยแล้ว
นั่นแล้ว
ตัวไหนชัดๆก่อนครับ
ย้ำตัวเลขให้แหน่คุณแม่
สามห้า
เห็นอยู่ต้นไม้น่ะยาย
จ้าครั้งแรกก็หนึ่งสามแล้วก็สามห้า
เห็นสองตัวมันบ่ยาย
จ้าพี่น้องจับใส่กันนะเด้อ
เออ
นี่ล่ะ
ครับ
เออเดี๋ยวโทรศัพท์
แต่ยายยายมาจับเป็นเลขสามตัวให้มันบ่ยาย
จ้า
เป็นหนึ่งหยังก่อน
หนึ่งสามสามห้า
หนึ่งห้าสาม
จ้าจับใส่กัน
คือจริงๆแล้วยายเห็นอยู่ต้นไม้นี่มีเลขอยู่สองตัวมันบ่ครับ
จ้า
อยู่ทั้งบนกับอยู่ข้างล่าง
เห็นชัดๆหนึ่งสามแล้วก็สามห้าข้างบน
สามห้าข้างบน
จ้า
แล้วก็หนึ่งสาม
จ้าถ้าซื้อเลขบนเลขล่างเนาะ
ครับเพราะมันเห็นเห็นอยู่ต้นไม้นำกันเนาะยายเนาะ
จ้า ต้นเดียวกัน
อยู่ต้นเดียวกันพร้อม
จ้ายังติดตามมันกล้องอยู่นะนั่น
เดี๋ยวนี้ติดตายอยู่บ่
จ้าติดตามอยู่ต้นนั้นแล้วหาสาม
ตัวไหนล่ะยายที่ติดตาอยู่เดี๋ยวนี้
ก็หาสามก็หนึ่งสามนี่แหละ
ห้าสามกับหนึ่งสาม
ติดตาอยู่อันต้นไม้น่ะ
แต่ว่าต้นไม้ในความเป็นจริงคุณยายบ่ทันเห็นจักเที่ยบ่ต้นไม้ต้นนี้
จ้า บ่แล้วบ่มีแล้วเดี๋ยวนั้นก็เปลี่ยนยังปางเขาเจ้าถังเฮ็ดเป็นเมมไปแล้วของบ้าน
เดี๋ยวนี้แปลนหมดแล้วหม้องที่ฝันถึงนั่น
แปลนแล้วเฮ็ดเมมแล้วมัน
มันเป็นปราสาทติครับ
เป็นปราสาทแต่กี้เป็นบ้านคนเพิ่นเลยถวายหมองหันถวายให้อันเพิ่นเฮ็ดปราสาท
อ๋อครับ ครับ
อืม
ของอ้ายนี่ล่ะของพี่ชายพี่นางนี่ล่ะที่หมองหันเพิ่นเลยถวายท่านเลยแหม
ของพี่ชายยายนางอะนะครับ
อืม
อืม
เอา
ถวายท่านแล้ว
คุณยายขออนุญาตให้คุณยายจับให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกนะครับ
อีกรอบครับ
ถ่ายคลิปแล้วนะครับ
ถ่ายคลิปครับบัดนี้
ท้ายคลิป
ก็ละเอียดเขาถวาย
อ้าวเอาเด้อไปสินะ
ไม่เหมือนนะประมาณ
อ่าจับไว้ตรงๆจับไว้ซื่อๆหรอยายอืมจับไว้เดี๋ยวพี่น้องเพิ่น
ยายเขามาสิบห้า สิบห้าก็สวยดียาย
อืมสวย
อ้าวสามตัวห้าหนึ่งสามห้าสามหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งสามนะครับ
หนึ่งห้าสาม
จ้า
ห้าสามหนึ่งสาม
เอาแคปหน้าจอครับถ่ายคลิปแล้วครับท่านผู้ชมครับแคปเลยขอบคุณคุณยายครับ
หนึ่งห้า
จ้
ขอบคุณครั
ขอบคุณ
า
บ
ครับ
สวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ